สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อ Crypto จะเป็นอย่างไรในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเรามาเล่าภาพรวมกันก่อนนะครับก็คือว่า โลกเราต่อในช่วงนี้นะครับเราจะอยู่ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยแล้วล่ะนะครับโดยเชิงเทคนิคนะครับเพราะว่าตัวเลข GDP ที่รายงานไตรมาส2เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือหดตัวนะครับทั้งในสหรัฐก็ดีนะครับรวมถึงจีนก็แบบโตเล็กน้อยมากๆเกือบติดลบนะก็คือหดตัวหมดแหละโลกเราอยู่ในสภาวะนี้นะครับ เมื่ออยู่ในสภาวะนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาวะนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเส้นปะสีม่วงๆนะครับก็คือว่า นอกจากเส้นสีแดงเนี่ยหมายความว่า GDP ลดลงไปแล้วนะครับเติบโตลดลงเนี่ยในเส้นสีปะสีม่วงๆนี่ก็คือดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นซึ่งตอนนี้ ดอกเบี้ยเนี่ยยังขึ้นไม่สุดนะครับเงินเฟ้อเนี่ย ทุกคนคาดการณ์ไปแล้วว่ามันน่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ลงง่ายๆเพราะงั้นแต่ดอกเบี้ยยังขึ้นอยู่คือเรียกง่ายว่ามันยังไม่จบอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ากำลังบริโภคคนจะน้อยลงเพราะว่าเอาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยคือเราคงเคยได้ยินเรื่องราวของ Big Debt Crisis ว่าโลกเราเนี่ยมีหนี้จำนวนมากนะครับและหนี้นั้นนะต้องจ่ายดอกเบี้ย เพราะงั้นคนก็จะเอาเงินที่เคยใช้จ่ายเนี่ยไปจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอย่างเช่นสหรัฐก็ดีประเทศไทยเนี่ยเพิ่งขึ้นครั้งเดียวนะครับเราก็มีการต้องเอาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเช่นคนที่ กู้ธุรกิจก็ดีนะครับหรือว่ากู้ซื้ออสังหาก็ดีเนี่ยเขาต้องผ่อนต่อเดือนเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเพราะงั้น เงินน่ะมันจะหายไปส่วนหนึ่งเอาไปจ่ายดอกเบี้ยแน่นอนนะครับมันก็ทำให้เกิดการประหยัดเพราะงั้น ความต้องการซื้อมันจะลดลงและในสภาวะเนี้ยมันก็จะเกิดการแข่งขันธุรกิจที่สูงขึ้นนะครับก็คือเหมือนสภาวะ K-shape ที่เราคุยกันหมายความว่าจะมีธุรกิจที่สามารถแย่งชิงคนอื่นได้แล้วก็รอดแล้วก็ไม่สามารถแย่งชิงไม่สามารถชนะคนอื่นได้แล้วก็ไป ซึ่งใน Crypto เคอเรนซีอ่ะมันก็จะมี Crypto เคอเรนซีที่รอดหมายความว่าเป็นเหมือนสีเขียวก็คืออยู่รอดได้แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็อยู่รอดไม่ได้ก็กลายเป็นสีแดงแล้วก็ตายลงมาเหมือนกันซึ่งคุณสมบัติจริงๆแล้วส่วนตัวผมที่เคยสอนในคอร์ส Crypto เนี่ยผมมองว่าเหรียญแต่ละเหรียญก็เหมือนกับ บริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยแหละครับเขามี concept ของเขาเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะจำเป็นต้องซื้อ concept หรือซื้อเนื้อธุรกิจ นะครับของเขาก่อนว่าไอ้เนื้อธุรกิจของเขาเนี่ยจะอยู่รอดได้ในระยะยาวอย่างไร จะเติบโตอย่างไรผมเคยยกตัวอย่างอันหนึ่งแล้วกันนะมันจะมีเหรียญที่เกี่ยวกับพวก DeFi แล้วก็เคยอธิบายไว้นะครับ ก็มาทวนกันนิดหนึ่งแต่ว่าให้ดูว่า concept เนี้ยคราวที่แล้วที่ผมพูดไว้หมายความว่ามันจะมีบริษัทที่เขา ออกเหรียญออกมาถูกไหมแล้วเขาก็ทำเหรียญออกมาแล้วเขาก็เอาเหรียญเนี่ยมาขายให้พวกเราในขณะที่เขาเอาเหรียญมาขายให้พวกเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเหรียญเนี่ยเขาจะให้ผลตอบแทน 20% ต่อปีหรืออะไรเงี้ยครับ โดยที่เขาเอาเหรียญเขามาให้ นะครับมันแตกต่างจากแชร์ลูกโซ่หน่อยนึงก็คือว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาเอาเงินคนอื่นมาให้ผลตอบแทนเราใช่ป่ะ หมุนเวียนกันแต่ว่า DeFi เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเขาพิมพ์เหรียญเองคือไม่ใช่แค่เอาเงินคนอื่น นะครับคนอื่นก็คือเข้ามาซื้อเหรียญคราวนี้ จุดความเสี่ยงว่ามันจะ success หรือไม่ success จริงๆก็คือว่า สุดท้ายแล้วบริษัทเนี่ยเขาสามารถมีกำไรจากธุรกิจจริงได้ไหมหรือว่าบริษัทเนี่ยมีกำไรจากการขายเหรียญ ถ้า มีกำไรจากการขายเหรียญเนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างจากแชร์ลูกโซ่ความยั่งยืนมันจะน้อย มันจะยืนระยะไม่ได้หรอก แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยพอเจอช่วงเศรษฐกิจหดตัวจริงๆแล้วมันพ้นช่วงที่คนลุมแย่งกันอะ สุดท้ายแล้วมันก็มีปัญหานะครับแล้วก็ DeFi ก็ค่อยๆแตกไปทีละอันทีละอันทีละอันเงี้ยมันก็จะมีคนที่ได้ผลตอบแทนก็คือคนที่เล่นแรกๆคนที่เล่นหลังๆก็ทยอยขาดทุนไป ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้นะครับแม้แต่ว่าธุรกิจที่เป็นการขุดทำเหมืองขุด Crypto เคอเรนซีก็คล้ายกันเวลามันมี demand เนี่ยนะครับเครื่องขุดค่าไฟค่าอะไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าราคาเหรียญมันลงไอ้ที่เราขุดได้มันก็เริ่ม ไม่คุ้มค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสภาวะแบบนี้แหละเป็นเรื่องปกติ Crypto เองก็จะมีทั้งตัวที่รอดแล้วก็ไม่รอด คราวนี้เราเองต้องพิจารณา concept นี้แต่ว่าผมแสดงความคิดเห็นอย่างนี้แล้วกันนะ Crypto เคอเรนซีใดที่มีคุณสมบัติคล้ายๆเราเลือกกองทุนคล้ายๆเราเลือกธุรกิจก็คือ ที่ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติอย่างน้อย2อย่าง ก็คือลดต้นทุนในการดำเนินชีวิตหรือว่าธุรกิจของผู้คนจำนวนมาก สมมุติถ้าเราบอกว่า เหรียญก็พวกนี้ก็ดีนะครับมันไปทำอำนวยความสะดวกในธุรกิจ payment แล้วมันทำให้ต้นทุนในธุรกิจ payment เรื่องการจ่ายเรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ยมันลดต่ำลงได้จริงสมมตินะ แล้วเป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากอันนี้ก็น่าจะดี อย่างเช่นการที่ เราใช้เงินดิจิตอลแทนเงินสดเนี่ยมันทำให้ต้นทุนในการจัดเก็บของเงินมันลดลง นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมว่าเราก็โอนเงินกันออนไลน์อยู่แล้วผมว่า แล้วก็ concept ของ Bitcoin ที่เกิดมาเนี่ย นะครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าแต่ละประเทศเอา concept เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยไปทำ CBDC นะคือ ไปทำเหรียญของตัวเองออกมาเป็นเหรียญดิจิตอลแล้วเป็นสกุลกลางเองเนี่ย มันก็จะทำให้ เป็นคู่แข่งเอางั้นดีกว่าผมว่าคนก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้เงินดิจิตอลมากขึ้น ใช้แต่ว่า ไม่ได้ใช้ Crypto เป็นใช้เงินดิจิตอลของแต่ละประเทศเอง เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันก็จะมีคู่แข่งแหละเดี๋ยว demand มันจะลดลงไปเอง นะครับไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะดูแล้วมันก็จะเกิดยากหน่อยแต่ว่าผมแสดงความเห็นอย่างนี้จริงๆผมเองก็มีบิตคอยอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าผมมองว่าบิตคอยมันจะกลายมัน คือผม ไม่คิดว่าบิตคอยจะไปแทนเงินสดได้จริงก็มองแค่ว่าบิตคอยคงเป็นสินทรัพย์แทนเงินสดอาจจะมีลักษณะคล้ายๆทองคำ อย่างทองคำก็คนก็คง ยอมรับว่าไอ้แร่ชนิดเนี้ยมันมีค่านะมีเอาไปทำเครื่องประดับมีเอาไปทำในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีการซื้อมีการขายมีต้นทุนเหมืองแร่ในการขุดหรืออะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เกิดจากการยอมรับในคนหมู่มากแล้วมันก็เก็งกำไรไปตาม demand supply แต่เพียงแค่ว่ามันถูกนำไปผูกเป็นสกุลนำไปถูก ผูกเป็นคล้ายๆกึ่งๆสกุลกลางของโลกถูกไหมครับซึ่งบิตคอยน์เขาก็อยู่ในช่วงที่กองทุนหลายๆที่ให้ความสนใจมากขึ้นแต่ก็ต้องลุ้นนะครับสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคนจะต้องการเขามากขึ้นไหมมันก็เป็นเรื่อง demand supply อ่ะ แต่ว่าในขณะที่กำลังบริโภคของโลกเราลดลงอ่ะแล้วก็ Crypto เคอเรนซีก็เป็นสินทรัพย์ที่คนยุคใหม่เข้าไปซื้อแล้วก็ให้ผลตอบแทนเร็ว ก็ทั้งได้กำไรเร็วทั้งขาดทุนเร็วเนี่ยก็ต้องดูว่าเวลาเงินเขาหายไปแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย คนยังจะนิยมมากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปลุ้นติดตามเอานะครับแต่ว่าคุณสมบัติของ Bitcoin คงไม่ใช่ข้อแรกนะครับ ส่วนอันที่2คือพยายามจะให้เกิดก็คือว่าส่งผลต่อพฤติกรรมคนจำนวนมากเปลี่ยนไปและกำลัง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าอันนี้ก็คือจุดที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคนเชื่อถือเขามากขึ้นและนิยมใช้คล้ายๆพระเครื่องคล้ายๆทองคำอ่ะถ้ามันเป็นรุ่นที่นิยมแล้วมันมี supply จำกัด คนต้องการมากๆราคาเขาก็คงขึ้น ลักษณะอย่างนี้แต่ว่าอย่างสมมติถ้าเป็นพวก Ethereum หรือว่า Binance หรือ Gala คือเหรียญพวกนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างออกไป ซึ่งผมว่าเราคงต้องไปศึกษาว่า ไอเหรียญคุณสมบัติแต่ละเหรียญเนี่ยเขามีคุณสมบัติแบบนี้ไหมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะถูกใช้มากขึ้นไหมเพราะฉะนั้น ในช่วงต่อจากนี้ไปในช่วงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยผมว่า Crypto อุตสาหกรรม Crypto เนี่ยที่มันมีอยู่จำนวนมากเนี่ย มันก็จะคัดเลือกผู้อยู่รอดคล้ายๆยุค .com เลยนะพอ .com boom อ่ะมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่บริษัทที่มันอยู่รอดแหละไอ้พวกบริษัท tech เยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็หายไปเดี๋ยวช่วงนี้สตาร์ทอัพในกลุ่มพวก Crypto เคอเรนซีก็จะหายไป คนที่จะออกเหรียญจำนวนมากก็หายไปผมว่าพฤติกรรมคนก็เรียนรู้นะครับมันก็เหมือนกับว่ายิ่งตอนนี้มีประเด็นดราม่าพวก แชร์หลอกลวงเยอะขึ้นผมว่า คนก็เรียนรู้คนก็กลัวมากขึ้นคนก็เข้าใจมากขึ้น demand มันก็อาจจะลดลงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แชร์ความคิดเห็นแบบภาพรวมเพราะงั้นผมคิดว่าในอุตสาหกรรม Crypto เคอเรนซีเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะแย่แต่ถ้าจะอยู่รอดจริงๆเนี่ยก็ต้องมี2คุณสมบัตินี้ติดตัวไปว่าเขาทำมาเพื่อสิ่งนี้แล้วคนจะใช้มากขึ้น และคราวนี้เวลาคนจะใช้มากขึ้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้ใช้มากขึ้นได้จริงไหมอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเรา จริงๆผมพยายามจะพูดถึงว่ามันควรจะเข้าไปมีบทบาทในระบบเศรษฐกิจจริงๆอ่ะ ในธุรกิจจริงๆเกิด productivity ในอุตสาหกรรมจริงๆไม่ใช่แค่เก็งกำไรอ่ะผมมองอย่างนี้นะมันถึงจะยั่งยืนแต่ถ้ามันเป็นลักษณะการ ซื้อไอเดียการลงทุนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นจริงมันก็คือสินทรัพย์ที่ high risk high return ประเภทหนึ่ง ถ้าสำเร็จก็ return ดีถ้าไม่สำเร็จก็ล้มเหลวแต่ว่าโอกาสสำเร็จอาจจะน้อยก็จะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงสูงมากอารมณ์ประมาณนี้นะครับอ่ะ คราวนี้ พอเราพูดถึงอย่างนี้เราก็ไปอัปเดตเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะครับผมให้ดูในสภาวะนี้ก่อน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสภาวะเนี้ยนะครับแล้วก็มีผลนะผมให้ดูอย่างนี้อย่างราคาบิตคอยน์เองเนี่ยนะครับก็ อันนี้ก็ดูกราฟเป็นราย week จะเห็นว่าดิ่งหัวลงตลอดเลย เรามาดูสิ่งที่สวนทางช่วงนี้ก็คือว่า dollar index ก็คือ dollar index นี่กราฟ week เหมือนกันแต่ว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือ ในโลกเราปัจจุบันเนี่ยพอเศรษฐกิจมันถดถอยนะครับเสร็จแล้วก็เงินดอลลาร์เนี่ยเขาก็ขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆ พอเขาขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ มูลค่าในตัวเงินดอลลาร์เพิ่มขึ้นเราไม่ต้องแปลกใจหรอกนะครับไม่งั้นดอลลาร์ที่เขาแข็งค่าขึ้นถูกไหมปึ้ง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  เพราะงั้นเงินเนี่ยมันก็เลยไหลกลับไปมันก็มีการขายสินทรัพย์ ต่างๆออกไปถือเงินสดแทนในรูปแบบ US ดอลลาร์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งที่ผมจะให้ดูก็คือว่าในขณะที่ ดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่จริงๆแล้ว พันธบัตรหรือว่าตราสารหนี้ของสหรัฐเนี่ยนะครับก็กลับมาถูกขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ dollar index เนี่ยเริ่ม new high คนก็ขายหมายความว่าคนเนี่ยเขาขายพันธบัตรด้วยนะแต่ว่าถือเงินสดขายสินทรัพย์ต่างๆแล้วก็ถือเงินสดไม่ได้ว่าขายแล้วก็ไปซื้อเพราะว่า ดอกเบี้ยเนี่ยยังขึ้นไม่สุดแสดงว่าเรามีโอกาสได้ผลตอบแทนจากตราสารหนี้เนี่ยสูงกว่าปัจจุบันอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ มันก็ส่งผลแค่นี้ อันนี้เราให้เห็นเทรนแล้วนะครับเศรษฐกิจถดถอยแล้วก็ สำหรับผมก็คือว่า ยังถ้าเอาตรงๆเลยก็คือว่า Crypto เคอเรนซีเนี่ย ยังเผชิญแนวโน้มขาลงใหญ่อยู่ ยังมีโอกาสลงได้อีกสมมติแต่ว่าถ้าสมมติถ้าเราดู หุ้นไทย กราฟหุ้นไทยกราฟ week เนี่ยก็ลงแต่ว่าก็จะ rebound ค่อนข้างดีrebound สูงเลยอันนี้ก็กราฟ week เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็เรียกง่ายว่าทรงของ Crypto เคอเรนซีก็ยังเป็นขาลงใหญ่อยู่ยังไม่จบง่ายๆเอาว่างี้ดีกว่ายังมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ราคาน้ำมันเนี่ยจริงๆมีการ rebound ช่วงก่อนหน้ามาในต้นสัปดาห์นะดูดีมาก rebound แรงมากแต่ก็สุดท้ายก็กลับมาย่อตัวก็ลงนะ ก็ทำให้ความกังวลเงินเฟ้อลดลงนะครับก็ส่งผลอีกอ่ะมันก็ทำให้ ทิศทาง ราคาทองคำเนี่ยนะครับก็ปรับตัวลดลงถ้าเรามองในกราฟ week เนี่ยทองคำก็ยังอยู่ในช่วง sideway จริงๆลงเนี่ยย่อตัวรอบเนี่ย เห็นไหม ยังไม่เกิด new low นะครับแต่ก็ ลงอยู่เรื่อยๆตอนนี้นะครับแต่ว่าเป็นการลงที่สวนทางกับเงินบาทที่อ่อนค่าเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ทองคำที่เป็นเงินบาทเนี่ยเขาก็จะลงน้อยกว่าทองคำโลกเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีการ hedging ค่าเงินที่อ่อนค่าเพราะว่า dollar index แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นก็ต้องบอกว่า สินทรัพย์ เสี่ยงกลางอย่างตลาดหุ้นเนี่ยนะครับยังอยู่ในช่วงที่น่าจะ rebound ได้อยู่ ยังน่าจะ rebound ยังน่าจะดีดขึ้นได้อยู่แล้วก็ สินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำไปเลยอย่างตราสารหนี้เนี่ย อาจจะยังไม่ได้ ยังไม่น่าสนใจมากนัก ผมกลับมาให้เราดูอย่างนี้นะครับในกองทุนบอลนะครับผ่านโปรแกรม Stock Pick Up เนี่ยนะครับ ก็คือว่ากราฟซ้ายบนเนี่ยเป็นกราฟของกองทุนตราสารหนี้ของสหรัฐเราจะเห็นว่าถ้าเราซื้อไว้เนี่ยกองทุนเนี่ย หน่วยมันเพิ่มขึ้นคือเราได้กำไรอ่ะเพราะว่าเรากำไรอัตราแลกเปลี่ยนคือเรากำไรดอลลาร์เงินดอลลาร์นั่นแหละนะครับที่มันแข็งค่าขึ้นแต่ในขณะที่กราฟกลางบนเนี่ยเป็นกราฟตราสารหนี้ ต่ำกว่า investment grade หรือว่า junk bond แล้วกันนะ ซึ่งพอเขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมีการ rebound ตามเงินสหรัฐตอนนี้เงินสหรัฐแข็งค่าขึ้นแต่กองทุนเนี่ยกลับมูลค่าลดลงนะเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ทำให้ความเสี่ยงที่กลุ่มนี้จะผิดนัดชำระหนี้สูงขึ้นเช่นเดียวกันมันก็เหมือนกับว่า อาจจะ roll over หนี้ไม่ได้นะหมดรอบนี้จะมีเงินจ่ายเงินต้นไหมจะอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นความเสี่ยงมันก็ลงอันนี้เราก็จะให้เห็นว่า ในตราสารหนี้สหรัฐเองประเภทพวกความเสี่ยงสูงกับความเสี่ยงต่ำเนี่ยก็เห็นทิศทางชัดเจนนะครับส่วน ขวาบนเนี่ยเป็น กองทุนตราสารหนี้แล้วเป็นออสเตรเลียนะครับพอดีว่าทวีปนี้เป็นทวีปที่เกี่ยวกับพวก commodity นะ ถ่านหินเหล็กหรือว่าพวกแร่สำคัญบางอย่างกับธุรกิจ พวก สมัยใหม่นะครับอย่างเช่นว่า EV อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นประเทศที่ต้านทานสภาวะ เงินเฟ้อได้ดี ระดับหนึ่งมันก็เลยมีมูลค่าผมก็เลยพิมพ์เอาไว้นะครับเพราะว่าต้องเฝ้าดูเหมือนกันอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันที่ปลอดภัย ส่วนตราสารหนี้ไทยเองเนี่ยราคาก็ทรงๆนะครับ สองอันล่างนะของภาครัฐกับภาคเอกชน ส่วน อันขวาสุดก็คือเป็นกองทุน ป้องกันเงินเฟ้อนะของกรุงไทย นะครับเป็นพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อก็สังเกตว่ามูลค่าลดลงเรียกง่ายว่าพอความกังวลเงินเฟ้อเริ่มลดลงตามราคาน้ำมันที่ลงเนี่ยไอกองทุนนี้ก็เริ่มลงตอนนี้เรียกง่ายๆว่าสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำอย่างทองคำพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อนี่ลงหมดนะเพราะว่าคนเริ่มคลายกังวล คนเริ่มคลายกังวล แต่ถ้าจะพูดตรงๆในทิศทางระยะยาวยังมีความเสี่ยงสูงอยู่ปกติมันเป็นแค่การ rebound มันเป็นแค่การ rebound นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อย่าประมาทแล้วกันนะเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ เราก็ไปดู กองทุนสำคัญนะ ผมอัปเดตเพิ่มเติมนะ กราฟซ้ายบนตรงนี้นะครับผมดูเป็น commodity นะเป็นกองทุน commodity ถ้าเกิดว่า commodity เนี่ยก็มีการ rebound เล็กน้อยอย่างที่เราดูในภาพใหญ่น้ำมันก็ตามทรงนี้ ในขณะที่จีนเนี่ยก็ลงต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการ rebound สวนทางนิดนึงคือจริงๆแล้วยุโรปกับสหรัฐเนี่ย ยังอยู่ในช่วงลงไงมันก็ลงแรงอยู่นะครับก็ยังลงแรงอยู่กองทุนเขานะครับ แต่จีนก็ rebound แทนอะไรเงี้ยสวนทางนะแต่ว่าเวียดนามก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงอันล่างก็จะเป็นอินเดียอินเดียก็ยังดีกว่าอันนี้ก็เป็น global flow นะให้ดูว่า ETF นะครับ ETF index ของแต่ละประเทศนะครับรวมถึงสินค้าโภคภัณฑ์เป็นอย่างไร อย่างที่บอกครับก็คือเรียกง่ายว่าตอนนี้เรายังลุ้นอยู่ในช่วง rebound ได้ยกเว้นจีนแค่นั้นเอง แต่ว่าไอการที่ย่อตัวเนี่ยอย่างยุโรปก็ดี NASDAQ ก็ดีเนี่ยเขาย่อตัวเราต้องลุ้นว่าอาจเขายังเป็นย่อตัวที่มีโอกาสกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะถ้าเราพูดถึงภาพสั้น ยังโมเมนตัมยังดีอยู่ถ้าเราพูดตรงๆก็อย่างที่บอกครับรอบ rebound คิดว่ายังน่าจะไม่สุดรวมไปถึงหุ้นไทยด้วย อย่างวันนี้ถ้าเราอัปเดตสถานการณ์ หุ้นไทยสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ หุ้นไทยเราจะเห็นว่าโอ้โหมันย่อน้อยมากเลยเทียบกับต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยก็ยังอยู่ในรอบการ rebound แล้วก็ fund flow ก็ต่างชาติก็ยังเข้าไม่หยุดเลยเพราะฉะนั้นโดยแนวโน้มเนี่ย ก็ยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงดีกว่า นะครับก็ สำหรับวันนี้ ขออนุญาตฝากอีกสักนิดหนึ่งก็คือใครที่สนใจนะครับลงทุนในทองคำนะหรือว่า eFinGo นะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับจากภาวะเงินเฟ้อนะครับเราไม่ได้ให้ใช้ทั้งหมดหรอกก็เป็นการออมนะครับ 5-10% ของพอร์ตที่แนะนำนะครับก็สามารถซื้อทองคำได้24ชั่วโมงนะทุกวันเลย วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็สามารถซื้อขายได้24ชั่วโมงราคาซื้อขายดีกว่าสมาคมทองคำก็คือ ราคาซื้อขายต่างกัน19บาทสมาคมต่างกัน100บาทเห็นไหมราคาซื้อราคาขายนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ทองคำอยู่ในช่วงย่อตัวนะต่ำกว่า 30,000 แล้วเราเคยคุยกันว่าต่ำกว่า 30,000 ก็เป็นสภาวะที่เราก็ทยอยสะสมเราไม่จำเป็นต้องซื้อไม้เดียวอันนี้คือเหตุผลที่เราอยากให้ทยอยซื้อทยอยขายเพราะเหตุนี้นะครับตอนนี้พอเขาเป็นขาลงเราก็รอจังหวะรอซื้อแค่นั้นเองนะครับยังไม่ได้ action อะไรแต่สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ลองดูสถานการณ์นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็ลุ้นเรียกง่ายว่าถ้าเกิดว่า มันกลับเทรนน่ะมันก็จะสวนทางกัน <laughs> นะครับตอนนี้ก็เราก็ลุ้นกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์ครับสวัสดีครับ